น้องป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะค่ะ น้องเริ่มป่วยค่ะ อายุได้สี่เดือนนะคะ ตอนนี้น้องป่วยมาก็สองปีสองปีครึ่งได้แล้วอะค่ะ ตอนที่ป่วยนะคะ ก็คือน้องต้องให้คีโมอะค่ะ หมอเขาแนะนำให้ให้คีโม ทีนี้พอให้คีโมไปแล้ว น้องมีโรคแทรกซ้อนเยอะ โรคแทรกซ้อนแต่ละครั้งอะแม่ต้องทำใจนะคะ ก็ตอนแรกว่าตัดสินใจว่าจะไม่ให้คีโมแล้ว แต่ทีนี้ก็เหมือนโรคจะกลับมาค่ะ มะเร็งจะกลับมารอบสองหมอเขาให้ ให้คีโมหนักเลย ก็คือแม่ก็ต้องยอมอะค่ะ เพื่อให้ลูกอะรอด ทีนี้ก็ให้คีโมมาเรื่อยๆ น้องก็จะอาเจียนเป็นเลือดบ้าง แต่ละครั้งแม่ก็ต้องทำใจทุกครั้ง พอน้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู อะหกครั้งอะค่ะ แม่ก็ ทำใจไม่ได้นะคะทำใจไม่ได้ก็คือเห็นลูกป่วยอยู่ลูกกำลังน่ารัก มีครั้งล่าสุดอะค่ะ หมอเขาบอกว่าน้องอาเจียนเป็นเลือดโทรตามแม่แม่อยู่ที่บ้านนะคะ โทรตามแม่ คือแม่สติหลุดหมดเลย วิ่งกลับมาถึงโรงพยาบาลนะคะ คือหมอบอกว่าคุณแม่ทำใจนะ หมอทำทุกวิธีแล้ว ตอนนั้นคิดว่าลูกไม่รอดแล้ว คือหมอเขาบอกว่ายังไงก็ให้แม่ทำใจอย่างเดียว โอกาสรอดน้องเนี่ยคือไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยอะไรเงี้ยค่ะ พยาบาลเขาบอกว่าให้แม่ตัดสินใจเอาเองนะว่าจะยื้อน้องไว้หรือว่าจะให้ให้คุณหมอเขาเอาท่อเครื่องช่วยหายใจออก แม่ก็ทำใจไม่ได้ คือคิดอยู่พักนึงอะค่ะทำใจไม่ได้เลย ลูกก็เล็บมือเล็บเท้าน้องก็หลุดหมดแล้ว แล้วก็ ปากน้องก็มีแต่เลือดคือน้องอาเจียนเลือดออกมาเป็นถุงๆเลย เยอะมาก แล้วก็ทีนี้หมอเขาบอกว่าคุณแม่ค่ะ คุณแม่เออ น้องอ่ะไขสันหลังน้องไม่ได้ผลิตเลือดออกมาเลยนะ คือคุณแม่แล้วแต่คุณแม่จะตัดสินใจเอา
ว่าจะให้ถอดท่อหรือไม่ถอดท่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าว่าจะให้ถอดท่อหรือ คือแม่ก็จะไม่ยอมให้ถอด เพราะว่า ความหวังของแม่ก็ยังมีอยู่ คือน้องก็ ไปจับดูลูกอะค่ะ ตัวเย็นฉับเลย คือเหมือนกับว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะคือน้องเปื่อยหมดแล้วอะค่ะ ทั้งปากทั้งก้นอะไรเงี้ย เปื่อยหมดแบบว่าดูไม่ได้เลย ทีนี้ปรึกษาคนรอบข้างอะค่ะ ว่าจะเอายังไงดี เพราะว่าลูกเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย คือหมอเขาพูดแบบนี้แล้วนะ จะให้ปรึกษากับแฟนนะคะ แล้วก็เราจะเอากันยังไงว่าเราจะปล่อยน้องไปไหมหรือว่าจะให้น้องอยู่ต่อ คือเราไม่ ต่างคนต่างไม่ยอมอะค่ะ ไม่อยากให้น้องไป คิดอยู่พักหนึ่งบังเอิญที่เจอพี่เขาคนนึงอะค่ะ เขาก็เลยมาแนะนำพอลิตินนะคะ คือตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ว่ามาเออมันจะช่วยได้จริงไหม เพราะว่าลูกเรา โอกาสรอดก็ไม่มีแล้ว ไม่มีทางเลือกแล้ว แม่ก็ต้องยอม ก็ต้องยอมว่าเออลองดูแล้วการปรึกษากันกับแฟนก็เลยยอมสั่งซื้อมา ตอนนั้นอยู่ห้อง ไอ ซี ยู หมอกับพยาบาลเขาจะเฝ้าอยู่ตลอด เวลาเขาพักเที่ยงอะค่ะ แม่ก็เลยแอบแอบบดบดยาค่ะ ก็เลยไปไปแอบหยอดใส่ปากน้อง คือไปง้างปากน้องค่ะ น้องเย็นหมดแล้วก็คือ แอบหยอดลงไปทีละนิดคือมันอาจจะไหลลงไปตามท่อเครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ยค่ะ เลือดน้องก็แบบออกเรื่อยๆเรื่อยๆพอหมอเขาให้เข้าไปวันหนึ่งสามสี่ถุงเลยมันก็ออกมาขึ้นหมดเลย
ค่ะ
ไม่ไม่มีเลือดใหม่เลยเพราะว่าไขกระดูกน้องไม่ได้ทำงานแล้วพอแม่เริ่มให้ให้หยอดไปตอนเที่ยงกับตอนทุ่มหนึ่งอะค่ะวันวันแรกพอวันที่สองพรุ่งอีกพรุ่งนี้ไปเยี่ยมลูกตอนเที่ยงอะค่ะทีนี้หมอเขาบอกว่าเออน้องอะมีมีความหวังขึ้นมานิดนึงเลือดน้องเริ่มแบบเริ่มหยุดไหลมาแล้วนะแต่ว่าไขกระดูกน้องยังไม่ได้ทำงานคือน้องยังอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่เอ่อพอให้ไปอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เลือดน้องเริ่มหยุดไหลทีนี้ก็ไขกระดูกเริ่มทำงานกลับมาผลิตเลือดมาค่ะทีนี้แม่ก็ดีใจอะค่ะดีใจมากเพราะตอนนั้นพอน้องได้ทานพอลิตินค่ะได้ทานมาประมาณ
อืมค่ะ ได้ทาน
อาทิตย์นึงอะค่ะทีนี้น้องก็ เลือดหยุดไหลเลยไม่ต้องเติมเลือดแล้วตอนที่ให้มาสองสามวันนะคะคือเลือดน้องเริ่มหยุดไหลจากที่ไหลพรวดพรวดพรวดอะค่ะ ทีนี้น้องก็เริ่มหยุดไหลพอเริ่มหยุดไหลแล้วทีนี้แม่ก็เริ่มดีใจมานิดนึงอะไรเงี้ยทีนี้ก็พอไปประมาณอาทิตย์นึงอะค่ะให้ทานพอลิตินไปประมาณเกือบสิบวันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้น้องก็บอกคุณหมอบอกว่าคุณแม่คุณแม่มีความหวังแล้วนะตอนนี้ไขกระดูกน้องเริ่มผลิตเลือดมาแล้วนะจากตอนแรกคือเม็ดเลือดน้องไม่ได้ผลิตอะไรมาเลยไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวหรือเกล็ดเลือดหรือเม็ดเลือดแดงไม่มีเลยน้องเพราะว่าไขกระดูกน้องไม่ได้ทำงานเลยทีนี้ผ่านไปประมาณเกือบสิบวันนะคะน้องไขกระดูกน้องก็เริ่มทำงานเริ่มผลิตเลือดมาอีกวันหรือสองวันเนี่ยน้องไม่ต้องเติมเลือดเลย
อืม ค่ะ
เลือดน้องกลับมาเป็นปกติเลยอะค่ะ
อืม อืม
ทีนี้เราก็เลยเชื่อมันโอ้โพลิตีนนี่มันมันดีตอนแรกทำไมเราไม่เจอตั้งแต่แรกให้ลูกเรามาทรมานอยู่ตั้งนาน
ค่ะ อืม
ทำไมเราถึงเพิ่งมารู้จักได้ทานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยคือแม่มีความหวังทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วแล้ว แล้วตอนนี้ค่ะ หลังจากทานมาอาทิตย์หนึ่งแล้วทานต่อเนื่องมาอีกนานแค่ไหนคะ
คือตอนนี้น้องทานมาก็ประมาณเข้าเดือนที่สี่แล้วอะค่ะเพิ่งจะเข้าเดือนที่สี่
อืม อืม
ก็ทานมาเกือบสองเดือนนะคะพอนัดไปให้คีโมทีนี้เขาก็จะเจาะเลือดไปตรวจทุกสองเดือนนะคะว่าตรวจหาค่ามะเร็งพอไปเจาะเลือดดูไม่มีค่ามะเร็งเลยทีนี้หมอเขาบอกเอ๊ะงงแม่เอาอะไรให้ลูกทานไหมเออหมอเขาสงสัยแม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าบอก <laughs> ไม่คะไม่กล้าบอกเพราะว่าเราก็ไม่อยากมีปัญหาทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออขอเจาะน้ำไขกระดูกน้องนะไปตรวจคือแม่ต้องเสียตังค์เอง
อ๋อไม่ได้บอกหมอ ค่ะ
สามพัน กว่าบาทเพื่อจะไปเช็คดูว่าน้องยังมีค่ามะเร็งเหลือไหมในน้ำไขสันหลังเพราะว่าคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเลือดเนี่ยเขาต้องเจาะน้ำไขสันหลังไปตรวจทุกสองเดือนพอไปเจาะน้ำไขกระดูกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะผลออกบอกว่าคุณแม่ยินดีด้วยนะน้องไม่มีค่ามะเร็งหลงเหลือแล้วคือดีใจมากตอนนี้น้องทานมาก็ประมาณเข้าเดือนที่สี่แล้วอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ อ่าค่ะ อืม แล้วปัจจุบันนี้ยังทำการรักษาอยู่ไหมคะ
คือตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่อะค่ะก็ให้ทานพอลิตินไปด้วยแล้วก็ให้คีโมไปเดือนละครั้งจากที่หมอเขานัดที่ละครั้งทีนี้น้องอาการดีขึ้นมากเขาก็เลยนัดเดือนละครั้ง
ค่ะ คีโมช่วงเนี้ยมีอาการแพ้เหมือนช่วงก่อนไหมคะ หลังจากที่ได้ทานโพลิตินไปด้วยแล้ว
ไม่เอ่อ ตอนนี้ไม่ไม่แพ้แล้วอะค่ะขอพูดจริงๆนะคะดีมากพอลิตินนี่ดีแบบ แม่ไม่อยากจะเชื่อเลยตอนที่น้องยังไม่ได้ทานนะคะตอนที่ให้คีโมมาเนี่ยน้องจะอาเจียนบ้างแล้วก็มีไข้ตามมา แล้วก็น้องจะทานอะไรไม่ได้เลยปากนี่จะพองเป็นแผลเลือดออกซิบๆแล้วน้องก็จะเพลียแล้วก็จะอ้วกตลอดเลยทีนี้น้องจะมาอยู่บ้านประมาณสามวันแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ
อืม
สองสาม เดือนเพราะน้องจะติดเชื้อโรคแทรกซ้อนมาเยอะมากทีนี้พอน้องได้ทานตัวเนี้ยให้คีโมแรงแค่ไหนคือน้องไม่มีผลข้างเคียงเลยน้องจะไม่เป็นไรเลยค่ะ
อืม อืมไม่มีผล เออคือไม่ต้องกลับไปนอนโรงพยาบาลเหมือนทุกครั้งก็คือยังทานไปก็อยู่บ้าน
ไม่ต้องนอนแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะทานไปก็อยู่บ้านเนี่ยน้องจะเล่นตาม
อ๋อโอเค
แบบนี้ค่ะเล่นดินเล่นทรายจากเมื่อก่อนนี่อย่าว่าจะเล่นดินเล่นทรายเลยแค่น้องจับแบบของเล่นตัวเองที่ไม่ต้องล้างทุกวันค่ะน้องก็ยังติดเชื้อเป็นไข้แล้ว
อืม
อันนี้น้องเล่นดินจับ อะไรต่ออะไรก็คือไม่ไม่มีเชื้อไม่มีผลต่อน้องเลย
อืม